Good way. I when I
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Nessy Studio ครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมโซโล่ครับมาสองนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยมาสองเนี่ยก็คือ
not always.
ไปทำคลิปอะไรกันโดน ไอ้เหี้ยเพื่อนเต็ม ก็อันนี้แบบไอ้ ภาคสองแล้วเนี่ยเนี่ยเอา ไอ้มาภาคสามภาคสี่ วันหนึ่งภาคหนึ่งภาคสองวันที่หนึ่งวันที่สอง อันนี้ นะ เริ่ม นี่ หลังจากที่ผมใส่ น้ำ เนี่ยแล้วก็อันนี้มาใหม่ด้วยใส่น้ำลงไปเนี่ย เนี่ย นี่ก็โหค้าง อันนี้กระตุกค้างหน่อย ค้างแบบค้างที่สุดในโลกอะ ใส่ข้าวใส่ กลายเป็นตู้มกลายเป็นโอ้คันไอ้ควาย นะ นั่นนะ เราจะไป บิ๊กแอร์อิฟแอร์นะฮะ ไป นี่นี่นะ ก็วันนี้ผมมาถ่ายให้คลิปนะในโรงเรียนว่าป่ายนะฮะ เริ่มกันเลยครับผม โอ้โห เออนี่หน่อยครับไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไปดูไม่ต้องเป็นห่วงนะก็คือทำไมว่าทำไมเขาทำไมเครื่องนี้ มันนี่ <coughs> มัน มันแตกไป ซึ่งเราหาไม่เจอว่า ไม่หาเราหาไม่เจอว่า ทำไมกูจะไม่ หาของกัน อ๋อเนี่ยกุญแจ กุญแจบ้าน คุณ โกโก้ เออ เจอบ้านตรงไหนว่า อันนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ <coughs> นี่อันนี้นี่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 ตรงนี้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  ทุกการเดินทางก็คือแบบ อุ้ยเอาเอาเอาตกตกตก อุ้ยตกโอ้ยตก โอ้ยตก นี่นี่เจอของแล้วเจอกล่องแล้ว ถ่ายคลิปนะฮะถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่นะฮะ อันนี้เพื่อนก็ไปเล่นเกมอย่างสนุกสนานนะฮะก็ผมมาเล่นเกมถ่ายคลิปนะฮะถ่ายคลิปแบบ ทำงานทำงานถ่ายคลิปอะ <coughs> เอไปด้วยทำคลิปทำงานถ่ายคลิปไปด้วยนะ แบบลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็อย่างแรก เจอกวางกวางอินเดีย shit เออ เออมันอะไรอ้าวเต็ม เต็ม เต็มไปแล้ว ต้องกลับไปไม่ใช่ กล่องที่สามแบบอันนี้อยู่ตรงนี้มั้ง มามามา นี่ไงก็ก็อยู่ห้องตำรวจอยู่ตำรวจ หนึ่งห้า ห้าศูนย์เก้าหนึ่งห้าใช่ไหม กูจำรหัสรหัสตรงนี้ไม่ได้แล้วไหนวะ เออตรงไหนวะเนี่ยเนี่ยอ๋อเนี่ย หนึ่งห้า สี่ เก้าหนึ่งห้าใช่ไหม ไม่ใช่หนึ่งห้าสี่หกหนึ่งห้า โอเคถูก ถูก คลิปดูยูทูบนะก็เพื่อนก็ไปเล่นเกมตัวสูงหนานะก็มาถ่าย ส่วนผมก็มาถ่ายคลิปในฟางในฟางนะ ถ่ายคลิปในฟางนะ อ้าว ไม่ใช่นี่นะฮะ เออถ้าคนอ่ะทำอะไรไหนก็ได้นะ แบตเตอรี่ใส่ไว้ไหนดีวะอ่ะ กูไม่มีที่ใส่แล้วอ่ะ ช่างแม่งกูเอาทิ้งเลย เออ ใช่เว้ย มันฟาง มันฟางก็คือแบบ <coughs> มันฟางทอด มันฟางทอดโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยเจ็บเหลือเกินไม่ใช่ เนื้อวัวเนื้อวัว เนื้อหมูเนื้อหมู มาถ่ายคลิปลง YouTube นะเจ็ดโมงแล้วนะฮะก็ ยังถ่ายคลิปอยู่นะถ่ายคลิปลง YouTube นะ โอเคไหนๆก็ครบแล้วนะฮะหนึ่งหนึ่งกล่อง ไปเรากลับกลับฐานเราดีกว่าวะเรากลับฐานดีกว่านะครับผม
ไป เจ็ดโมงเนี่ยเที่ยงเจ็ดโมงสองแล้วครูอันมาเสียงเพื่อนเริ่มมา ไอ้เหี้ยไม่เอา
เดี๋ยวกูไฮไลท์เลย
แล้วแล้วเห็นไหม เฮ้ยแล้วก็บอกว่าเราเพิ่งมาเรามาสายเว้ย
เอ้ ย
มีโปรเจกต์
โอเควันที่สองแล้วนะ
ยัง
เรือมา
กูลืมมา
อะไร เนี่ย
แล้วก็ฝนตก
ไอ้กูทำเสร็จแล้วกูได้ไงเนี่ย
กูว่าไงกูลืมมาสองเนี่ย
กูทำจนลืมอยู่ในห้องกูอะ
เออเหี้ยกูว่าลืม
เออ
ไอ้ก๊อตเล่นด้วย
ตั้งห้องหนึ่งว่ะ
มาเด้อ
กูให้มึงสองมาได้
ไม่มีถุงนิ้วอ่ะเนี่ย
กูไม่ถึงอย่างแล้ว
ไอ้เหี้ยว่ะ ไม่เอาเย็นหนึ่งหนึ่งมาเปล่า ถุง
ฝ่ายอะ
ถุงนิ้วกูไม่มี
เรื่องที่สี่ก็มาพาซันเดย์ปั้มคะแนน
ของกูก็เล่นไม่ได้ตั้มคะแนนน้อย คะแนนความดีอะกูเล่นได้แล้ว
ได้แบบ
แล้วมึงดูกูเล่นทุกตาบอกคะแนนความดีกู
เนี่ยกูเลยฮีโร่อินสิบห้าเหมือนเดิมเลยที่อ่ะ แต่แค่กูมีแรงป้องกันแค่นั้น
ของกูแต้มน้อยกูเล่นทุกตา แล้วก็ออกทุกตา
ที่หนึ่งสิง
เอ๋แม่งโคตรเหี้ย แต่ก็มามาป้ากู
ที่ ที่หนึ่งสิงห์บุรีนี่เหรอ เยอะ
ไอ้บ้านเหนือแบบอะไรก็แบบ
ไม่ใช่ไม่ไม่เป็นปืนนี่ไง
วัดเด้อดิ
ปืนไมโครแจ็คสันเนี่ย ไหวจัดเสียงไว้อย่างเหี้ยเลยไว้อย่างแสงเลย เฮ้ยเออใครเล่นสกิลแมงมุมป่าวะจับแมงมุมจับควายแล้วก็ต่อยหัวมันอ่ะอิจโบคูดาว
กูใส่รองเท้ากูเลื่อนเลย
อะ
กูใส่รองเท้า
เฮีย
เลื่อนเลยเหี้ย
เยสเล่นทนาย เฮียบอกก็บอกด้วย
สไนเหี้ยบาเลต
ใช้ช้า มันจะเล่นก็เล่นไม่รู้ว่าที่รู้เล่นอยู่แล้ว
ล้อตัด ล้อตัด ก็กระสุนกูจะหมดก็
มึงหมดเฮียกูจะตายได้มัน
เมื่อกี้แบบไงเนี่ย
มันอยู่ไหนมัน เดี๋ยวกูตื่นซับซบซับซบ
ทำไมแย่มัน มันก็ถามกลับไอ้เชี่ยกูเลื่อนเลยกูใส่รองเท้า
ว่าไม่เป็นไร
นั่งมันนั่งทำเหี้ยไม่นั่งไม่ไปห้องเอกกูยังถามมันอยู่เลย
หมาป่า หมาป่าอยู่
กูทำคนเดียวมึงไม่ไปทำ
เอามาตรงไหน
ม้างนานแล้วกูเห็นมึงมาม้างนานแล้วเป็นชั่วโมงเลยเปล่า
ยังโมงเดียวยัง
ไอ้ก๊อกูตาย มึงมา
ไอ้ไอ้ไก่เจอกูมาอะไรเนี่ย
มึงมาหกหกโมงครึ่งตอนนี้เจ็ดโมงสี่
เออกูมาหกโมงห้าสิบ
ไม่ใช่ กูดูเวลาอยู่ กูโดนมา เนี่ย กูโดนมา
ร้อนร้อนร้อนอะไรเงี้ยมีใครเนี่ย
กูบอกมึง
บอกว่าอะไร
มึงจะผ่านไม่ต้องเก่ง เยอะเยอะค่ะ ไอ้ไอ้พี่ผ่านไอ้ตา
โอเคเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนครูครูอานนท์มานะ
ไอ้ท่านที่ท่านชวนกูเล่นด้วย
มึงก็มึงก็ เอาไอ้ก๊อต ใช่ไหมพี่จ๋าเนาะ
โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วย
อะไรกูไปของเพจละ